เดี๋ยวมาดูวิธีการเอามอไซค์เนี่ยผูกไว้หลังรถกระบะ มันมีวิธีการผูกมัดรัดตึงยังไง มาดู เห็นไหม
เห็น
ใช้เชือกเนี่ย เชือกนะ สอดเข้าไป เอาฝั่งขวาเนี่ยมาอ้อม แล้วก็ลอด เอาปลายเป็นเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็ดึง ปึ้ง ปึ้ง ต่อไป เอาเชือกเนี่ยหมุน ม้วน ม้วน ม้วนที่แฮนด์ โดยการดันไปเล็กน้อยเนี่ย ดัน ดัน ดันเนี่ย หมุนก่อน หนึ่ง สอง สาม ดันไปเล็กน้อย ปึ้ง ปึ้ง ปล่อย ปึ้ง เห็นไหม มันจะตึงพอดี มาดูต่อไป เอาเชือกเนี่ยคล้องไปเหมือนเดิม คล้องปึ้ง คล้องปลายเป็นไป คล้องปึ้ง ปล่อย ต่อไปมาดูตรงนี้ ปึ้ง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม
เห็น
ดึง ปึ้ง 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 ให้มันเป็นบ่วง เมื่อเป็นบ่วงแล้วเนี่ย เอาไอ้ปลายเป็นเนี่ยดึงมา เอามาสอดกับบ่วงที่เราทำไว้เมื่อกี้ ปึ้ง ปึ้ง ดูสิเวลาสอดเนี่ย ดึง ดึงให้มันแน่น ดึงดิ ใช้หัวแม่โป้งกดทับตรงนี้เอาไว้ ดู กด กดให้มันแน่น ตรงเนี้ยทำให้เป็นบ่วง เห็นไหม เอาไอ้ปลายเป็นเนี่ยลอดมาข้างล่าง เนี่ย ดูดิ ดู ลอดมาปุ๊บ ดึงกระชากมาเลย ปึ้ง รอบเดียวพอไหม ถ้ามันยังไม่แน่นนะ อีกรอบ
อีกรอบ
ปึ้ง จบ แน่นไหม
แน่น
ถ้าคิดว่ามันไม่อยู่เนี่ยก็ผูกอีก อ้อมมา ลอดข้างล่าง เห็นบ่วงไหม
เห็น
ปลายเป็นเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไป
ดึง เนี่ยมันแน่นไหม
แน่น
แน่นไหม
แน่น
ต่อไปตรงนี้ เอามาม้วนกี่รอบก็แล้วแต่เอาที่สบายใจอะ เนี่ย พวกเนี้ยมันจำง่าย มันลืมง่าย มันต้องทำบ่อยๆนะ เนี่ยม้วนเข้าไป ม้วน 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 สักสามรอบแล้วกัน มา มานี่ มาดู ทางนี้ เนี่ยเสียบด้านล่าง มา ใช้มือซ้าย จับอย่างนี้ มือขวาดึงมาเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ต่อไปก็หมุน ใช้มือซ้ายเนี่ยหมุนไปทางซ้าย หมุน หนึ่ง สอง สาม สักสี่รอบไป เอาไอ้ปลายเป็นเนี่ยมาเสียบเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหม เสียบ เสียบ สอดมา ดึง ค่อยๆรีด เนี่ย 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 แน่นยัง
แน่นละ
เป็นบ่วงยัง
เป็นละ
ต่อไป ปลายเป็น สอดเข้ามา สอด สอด ดึง อึ๊บ อึ๊บ นิ้วหัวแม่โป้งล็อกไว้ ต่อไปก็นี่เลย ง่ายๆ ปึ้ง ดึง ปัง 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 แน่นยัง
แน่นแล้ว ขออีก
แน่นยัง
แน่นแล้ว ขออีกรอบ
ขออีกรอบ ปึ้ง ปึ้ง แน่นยัง ตึงไหม
ตึงมาก
ตึงนะ มาดูฝั่งนี้ เนี่ย ตึงไหม
ตึง
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม ถ้าไม่มีก็เชิญแยก